ลิลามาดูนี่เดนมา อะไรอ่ะ อุ้ย อะไร
สตรอเบอรี่
อะไรนะ
อะไรอ่ะเบอรี่
มันใช่เหรอ กินไหม
กินเบอรี่
กินเหรอคะเดี๋ยวมามีจะทำให้
มันยังไม่สุก มันหอมมาก
โดนหลอกแล้วล่ะ ใครนะ ใครส่งสตรอเบอรี่มาคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ตามีมีชูสตรอเบอรี่ไหม
อร่อยเหรอกินอีก อ่ะพี่ล่ากินให้ดูนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อะตอ
สตรอเบอรี่
อาเบอรี่ เป็นยังไงคะ
ทำอะไรปะ
อ๋อ ได้เดี๋ยว เข้าไปค่ะ เป็นไงคะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าไหนพูดสิคะ บักแงว
บักแมว
บักแงวบอถามพี่เขาสิ
มักแงววอ
เอาใหม่ดิ
มังแงววอ
มันมันบอแมนมักแงวลูก มันบักแงว พี่เดน
บักแงวบอ
เดน
บักแงวบอ
เออ กินมักแนวบอบอ อืมอ่ะ เดน บักแงว พูดสิ แงว พูดสิ
บักแงวบอ
เอออ่ะ อ่ะ อร่อยไหมคะ
อันนี้ชื่อสตรอเบอรี่ไหมกินปลากินปลากิน
อร่อ ย กุมาร DIARY